สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด นะครับ วันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์นะครับ เราแวะไปเยี่ยมแม่ที่แปดริ้วมา ก็มาแวะสวนที่เปรงนะครับ โชคดีเลยฝนตกลงมาพอดีเลยนะครับ จะพามาให้เห็นความเติบโตนะครับของต้นไม้ที่ปลูกไว้ ปาล์มยะวาก้านเล็กอายุ สอง ปีเศษ โต งามพอสมควรเลย แล้วก็เราได้แทรกต้น silver oak ไว้นะครับ สูงแล้วนะครับ อายุได้ปีกว่าๆเกือบสองปีนะครับ ต้นใหญ่ๆนี้ก็เป็นขี้เหล็กนะครับ ตรงนี้ปลูกไว้สามต้น โตเร็วมากเลยนะครับขี้เหล็ก ถัดมานะครับ ตรงนี้เป็นโซนยางนา อายุสามปีนะครับ ยางนาโตได้พอสมควรนะครับ มาดู มะขามกระดานนะครับ ต้นใหญ่ดีมากเลย นะครับ แล้วก็ได้ฝนลงไป แตกใบเขียวนะครับ ส่วนต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดนะครับ ที่เราปลูกมา โตที่หลัง แซง เพื่อนๆแล้วก็คือ มะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานีนี่ โตเร็วมากเลยนะครับโซนนี้ เป็นมะฮอกกานีนะครับ ปลูกที่หลังยางนาเกือบปีนะครับ ตอนนี้สูงประมาณ ห้าหก เมตรแล้วนะครับ มะฮอกกานีโตเร็วมาก แล้วก็ทนแล้งมากนะครับมะฮอกกานี เหมาะที่จะใช้ ปลูกเป็นสวนป่านะครับมะฮอกกานี มาดูจิกน้ำนะครับ จิกน้ำ ที่สวนเปรงนี้เราก็ปลูกไว้หลายต้นนะครับ จิกน้ำ ก็โตดีนะครับ จิกน้ำ นี่ครับเป็นไม้ สุดโปรดของเรานะครับ ก็คือต้นแดงนะครับ เราก็ปลูกไว้หลายต้น ก็โตได้ดีนะครับ ต้นแดงนี่มาปลูกภายหลังนะครับ อายุยังไม่ถึงปี โตได้พอสมควร นี่ก็เป็นต้นพยอมนะครับ พยอมนี่เป็นไม้ตระกูลเดียวกับยางนานะครับ เห็นเขาว่าออกดอกสีขาวแล้วก็มีดอกหอมนะครับ พยอมนี่เราก็ปลูกไว้หลายต้นเลยนะครับโซนนี้ ครับ ปลูกไว้หลายต้น อันนี้ก็เป็นขี้เหล็กนะครับ ขี้เหล็กก็ปลูกไว้หลายต้น นี่ก็เป็นพยอมอีกต้นหนึ่งนะครับ และนี่นะครับ ต้นแดงนะครับ ต้นนี้ อายุเกือบสามปีนะครับ สูงประมาณสองเมตรนะครับ สูงกว่าเราแล้ว สังเกตที่โคนต้นนะครับ เราจิ้มเม็ดผักหวานป่าไว้ โตแล้วนะครับ เม็ดผักหวานป่า พามาดูโซนมะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานีโซนนี้นี่เราปลูกไว้ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับ ต้นสูงมากเลยนะครับ สูงเร็วมาก น่าปลูกเลยครับมะฮอกกานี และที่สวนเปรงของเรานะครับ ฝั่ง ด้านทิศตะวันตกนะครับ เราก็มีปลูกไผ่ซางหม่นเอาไว้ นะครับ เกิดหน่อใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ โซนนี้ก็ปลูกไผ่ซางหม่นไว้ประมาณ หกเจ็ดกอนะครับ สวยงามแล้วนะครับมีการแตกหน่อขึ้นมานะครับ นี่ครับ เริ่มมีการแตกหน่อหลายกอแล้วนะครับ แทงหน่อขึ้นมา หน่อใหญ่นะ หลายกอเลย